เนี่ยพระสันติเนี่ยเห็นชัดเจนแม้แต่ในรายการโหนกระแสเนี่ยเราจะเห็นว่าหนุ่มกรรชัยเนี่ยจะพูดชี้นำ นะฮะพูดชี้นำพูดปลุก FC รายการโหนกระแสแล้วก็คอยใช้วาทกรรมชี้นำสังคมชี้นำ FC แล้วก็คอยลดคอยตัดคอยแย่นะคอยปั่นอยู่ตลอดเวลานั่นคืออาตมามานั่งดูพฤติกรรมของหนุ่มกรรชัยแล้วนี่โอ้โห
พระอาจารย์เขายัง
ต่าง
ประมาทนะเดี๋ยวพระอาจารย์เขาฟ้องตัวใครตัวมันนะพระอาจารย์
ไม่ใช่หมิ่นมันหมิ่นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความจริงเนี่ยมันเป็นหลักฐานเป็นความจริงที่เขาสื่อสารออกมาผ่านช่องของเขาเนี่ย
อาจารย์ยายิ่งจริงยิ่งผิดนะ
ฮะ
หลักยิ่งจริงยิ่งผิดนะไปกล่าวเขาไม่เกิดประโยชน์แก่สาธารณชนนี่อาจจะเข้าข่ายนะพระอาจารย์
มันไม่เกิดยังไงก็ให้สาธารณชนเกิดสติเกิดปัญญาว่าหนุ่มกรรชัยพูดปั่นยังไง พูด ยงยังไง